ตำนานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พรหมจารีผู้เดินระหว่างโลก พรหมมาเกิด ณ ตำบลสาลี อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า หญิงชราคนหนึ่งฝันเห็นพระพรหมสีทองลอยลงมาจากฟากฟ้าประดับเพชรระแพรวพราวทั่วร่างแล้วนอนซบตักก่อนจะหายเข้าไปในร่างของเธอไม่นานหลังจากนั้นนางสมบุญได้ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายชื่อ สังเวียน หรือที่ชาวบ้านเรียกว่า พรหมตามความฝันมงคลที่เปรียบเสมือนการจุติของทวยเทพ ปฐมวัยแห่งธรรม ตั้งแต่เด็กสังเวียนมีความเฉลียวฉลาดชอบอยู่ในวัดฟังธรรมและมีจิตใจสงบสุขเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีได้อุปสมบทณวัดบางนมโคเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า โดยมีหลวงพ่อปานโสนันโทเป็นพระกรรมวาจารย์ซึ่งภายหลังกลายเป็นครูผู้สำคัญในชีวิตของหลวงพ่อ ครูบาอาจารย์และวิชาที่ได้ศึกษา หลวงพ่อปานโสนันโท มโนมยิทธิ วิชาทางใจ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำ สมาธิแบบธรรมกาย หลวงพ่อจง พระครูรัตนาภิรมย์ พระอาจารย์เล็ก กรรมฐานสี่สิบ สติปัฏฐาน สี่ หลวงพ่อได้ศึกษาธรรมะและวิปัสสนากรรมฐานอย่างลึกซึ้งโดยเฉพาะกรรมฐาน สี่สิบ กองและวิชาลึกลับทางจิตเช่นอภิญญารู้วรจิตเห็นนรก สวรรค์ปราบพูดผีและรักษาคนจากวิบากกรรม การธุดงค์และฝึกจิต ในช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ หลวงพ่อออกธุดงค์ในป่าช้าดงพญาเย็นเขาชอนเดือเขาวงพระจันทร์และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศ เพื่อฝึกจิตและพิสูจน์ธรรมะด้วยตนเองท่านได้ผ่านบททดสอบทั้งภายนอกและภายในจนจิตมั่นคงดุจเพชร ชื่อเสียงและเหตุแห่งนาม ฤาษีลิงดำขณะจำพรรษาในช่วงต้นท่านนิยมใส่จีวรสีหม่นคล้ำคล้ายฤาษีในป่าและได้ใช้นามปากกาว่าฤาษีลิงดำ ในการเขียนหนังสือธรรมะต่อมาชื่อเสียงของท่านแพร่หลายและผู้คนจดจำท่านในชื่อนี้ บูรณะวัดท่าซุง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด ท่านย้ายมาประจำวัดจันทาราม ท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีบูรณะจากวัดร้างจนเป็นศูนย์กลางธรรมะขนาดใหญ่พื้นที่วัดขยายจาก หก ไร่เป็นกว่า สองร้อยแปดสิบเก้า ไร่มีถาวรวัตถุกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ รายการและใช้เงินสร้างรวมกว่า หกร้อย ล้านบาททั้งหมดจากศรัทธาที่บริสุทธิ์ คำสอนสำคัญของหลวงพ่อ หนึ่ง นิพพานไม่ใช่ความว่างแต่เป็นที่ที่พ้นทุกข์ อธิบาย หลายคนกลัวนิพพานเพราะคิดว่าเป็นความว่างเปล่าไม่มีอะไรเลยแต่หลวงพ่ออธิบายว่านิพพานคือภาวะที่หมดทุกข์หมดการเวียนว่ายตายเกิดและเป็นความสุขอันประเสริฐที่สุดไม่ใช่สูญสิ้น สอง ศีลสมาธิปัญญาคือทางลัดสู่พระนิพพาน อธิบาย หลวงพ่อเน้นย้ำว่าการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องยากขอเพียงรักษาศีลให้บริสุทธิ์ฝึกสมาธิให้มั่นคงแล้วใช้ปัญญาเห็นไตรลักษณ์อนิจจังทุกขังอนัตตา ก็สามารถเข้าถึงนิพพานได้ สาม กรรมฐานสี่สิบเป็นทางสายตรงของพระพุทธเจ้า อธิบาย ท่านสอนกรรมฐานอย่างครบถ้วนเช่นอานาปานสติ ลมหายใจ เมตตา อสุภะ กสิณทั้งสิบและสติปัฏฐานสี่ซึ่งเป็นเครื่องมือฝึกจิตเพื่อความหลุดพ้นที่พระพุทธเจ้าใช้เองจริงในอดีต สี่ ทุกข์มาจากใจถ้าใจไม่รับก็ไม่ทุกข์ อธิบาย หลวงพ่อสอนว่าความทุกข์เกิดขึ้นเพราะใจเรายึดกับสิ่งต่างๆ ถ้าเราปล่อยวางปล่อยใจไม่รับเอาความเจ็บความเสียใจมาใส่ใจก็เหมือนเราไม่แบกของหนักไว้ใจก็ไม่ทุกข์ ห้า อย่าไหว้พระพุทธเจ้าอย่างเดียวแต่จงทำตามคำสอนท่าน อธิบาย หลวงพ่อเน้นให้ทำจริง ไม่ใช่เพียงสวดมนต์หรือไหว้พระเฉยๆท่านสอนให้ดำเนินชีวิตตามหลักศีลธรรมและเจริญสมาธิภาวนาอย่างสม่ำเสมอแล้วชีวิตจะเปลี่ยนไปอย่างเห็นผล หก จงแผ่เมตตาทุกวันแล้วศัตรูจะกลายเป็นมิตร อธิบาย หลวงพ่อบอกว่าจิตเมตตาคือพลังที่เปลี่ยนแปลงคนได้แม้แต่คนที่เกลียดชังก็จะอ่อนลงถ้าเราส่งความปรารถนาดีจากใจจริงไปถึงเขาจิตของเราก็จะสูงขึ้นและปลอดภัยจากภัยร้าย คำทำนายของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แม้หลวงพ่อจะไม่เรียกตนเองว่าหมอดู หรือผู้อย่างรู้อนาคตแต่ท่านก็มีคำพูดหลายครั้งที่กลายเป็นความจริงอย่างน่าทึ่งจนศิษยานุศิษย์หลายหมื่นคนเรียกสิ่งเหล่านั้นว่าคำทำนาย หรือพุทธทำนายผ่านท่าน หนึ่ง คำทำนายเรื่องประเทศชาติ หลวงพ่อเคยกล่าวไว้เมื่อประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ว่า บ้านเมืองจะวุ่นวายพระจะโดนปรามาสคนจะหลงวัตถุรัฐบาลจะไม่มั่นคงแผ่นดินจะมีการเปลี่ยนแปลงบ่อย คำอธิบาย ศิษย์ของหลวงพ่อเชื่อว่าเป็นคำเตือนถึงยุคที่คนไม่สนใจธรรมะมากนักสนใจแต่วัตถุเงินทองเกิดความขัดแย้งทางการเมืองและสถาบันศาสนาถูกกระทบซึ่งต่อมาปรากฏคล้ายจริงในหลายช่วง สอง คำทำนายเกี่ยวกับภัยธรรมชาติ หลวงพ่อเคยพูดกับศิษย์เมื่อราวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ว่า ต่อไปนี้จะมีน้ำท่วมใหญ่ดินจะยุบคนจะอยู่ที่สูงมากขึ้น คำอธิบาย คำพูดนี้ถูกนำไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเหตุการณ์ดินถล่มในหลายพื้นที่รวมถึงแนวคิดเรื่องภัยพิบัติที่ทำให้คนจำนวนมากเริ่มย้ายบ้าน ไปอยู่บนที่ดอนตามที่หลวงพ่อเตือน สาม คำทำนายโรคภัย โรคใหม่ที่โลกไม่รู้จัก หลวงพ่อเคยเตือนไว้ว่า จะมีโรคชนิดใหม่เกิดขึ้นคนจะตายเป็นใบไม้ร่วงไม่มีทางรักษานอกจากบุญกุศลเท่านั้นที่จะพาให้พ้นภัย คำอธิบาย หลายคนโยงคำพูดนี้กับโรคระบาดใหญ่เช่น ซาร์ส โควิด สิบเก้า และโรคติดต่อใหม่ๆในอนาคตหลวงพ่อเน้นเสมอว่าความดีและศีลธรรมจะเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุด สี่ คำทำนายชีวิตลูกศิษย์ หลวงพ่อสามารถทำนายเรื่องราวของศิษย์รายบุคคลได้อย่างแม่นยำ เช่น อย่าเดินทางวันนี้จะเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเกิดขึ้นจริง เธอจะตายอีกสามเดือนถ้าไม่สวดมนต์ ผู้ที่ทำตามก็มีชีวิตรอดอย่างน่าอัศจรรย์ ห้า คำทำนายเรื่องนิพพานและยุคสุดท้าย หลวงพ่อเคยสอนว่า ต่อไปพระพุทธศาสนาจะเสื่อมถอยศาสนาจะเหลือเพียงเปลือกใครจะรอดพ้นต้องมีใจเข้าถึงพระนิพพาน คำอธิบายท่านเน้นให้ลูกศิษย์ตั้งเป้าหมายที่พระนิพพานไว้ก่อนเพราะยุคนี้เป็นกลียุคธรรม คนจะหลงผิดมากขึ้น จึงต้องมีหลักใจที่มั่นคงอยู่ในธรรม เรื่องเล่าจากชาวบ้านที่ยืนยันคำทำนาย ชาวบ้านในอุทัยธานีจำนวนมากเคยได้ยินหลวงพ่อบอกว่าให้ขุดบ่อหลังวัดไว้รองน้ำเพราะน้ำจะขาดแคลนหลังจากนั้นไม่กี่ปีน้ำในพื้นที่แห้งสนิทเหลือเพียงบ่อน้ำหลังวัดที่ใช้ได้จริง อีกเรื่องหนึ่งคือมีคนป่วยหนักมากหลวงพ่อบอกให้สวดพุทโธและอธิษฐานถึงพระนิพพานตลอดเจ็ด วัน ผลคือเขาฟื้นขึ้นมาทั้งที่แพทย์บอกว่าหมดทางรักษา ความศรัทธาของชาวบ้าน หลังมรณภาพในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ศพของหลวงพ่อยังไม่เน่าเปื่อยประดิษฐานในโลงแก้วณวิหารแก้วหนึ่งร้อยเมตรเป็นสัญลักษณ์แห่งความศักดิ์สิทธิ์ศิษย์จำนวนมากเล่าว่าเคยหายจากโรคภัยได้โชคลาภหรือหมดทุกข์เพียงได้ฟังเสียงเทศน์ของท่าน บทสรุป หลวงพ่อฤาษีลิงดำเปรียบเสมือนพุทธผู้กลับมาในยุคแห่งกลียุคท่านมิใช่เพียงนักบวชผู้ปฏิบัติดีแต่คือผู้ถ่ายทอดธรรมะให้คนธรรมดาเข้าถึงได้ท่านเป็นเสาหลักของพระศาสนาในยุคที่ศีลธรรมเสื่อมถอยเป็นผู้ปลุกศรัทธาให้กลับมามั่นคงด้วยธรรมะที่ไม่เพียงลึกซึ้งแต่เข้าใจง่าย ความเชื่อที่ว่าท่านคือพรหมมาเกิดอาจไม่ใช่เพียงตำนานแห่งความศักดิ์สิทธิ์แต่คือภาพแทนของคุณธรรมสูงสุดที่จุติมาเพื่อสั่งสอนสร้างและปกป้องโลกใบนี้ด้วยพลังแห่งจิตบริสุทธิ์คำทำนายของท่านจึงไม่ใช่เพียงถ้อยคำลอยลมแต่เป็นคำเตือนด้วยเมตตาเพื่อให้ศิษย์ทั้งหลายตั้งมั่นอยู่ในพระนิพพาน แม้มรณภาพไปแล้วร่างของท่านยังอยู่ไม่เน่าเปื่อยเปรียบเสมือนหลักฐานแห่งชัยชนะของจิตเหนือรูปศิษย์นับหมื่นนับแสนทั่วโลกยังคงฟังเทศท่านผ่านเสียงเทปรำลึกถึงคำสอนท่านในใจและยึดพระนิพพานเป็นเป้าหมายสุดท้ายแห่งชีวิต ตำนานของท่านจะไม่เลือนหายหากยังมีผู้หนึ่งคนกล้าวางใจไว้ในศีลสมาธิและปัญญาเพราะพระนิพพานไม่ใช่ของไกลแต่คือจุดหมายที่คนธรรมดาเข้าถึงได้ถ้ามีครูบาอาจารย์อย่างหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นผู้นำทาง